ดูอะไรฮะถึงรู้ว่าต้องเคี่ยวอีกหน่อย
ให้มันสุกอีกหน่อยเพราะว่าถ้ามันเดือดเอาขึ้นเลยมันยังไม่ทันสุก
แล้วดู รู้ได้ไงมันสุกฮะ
สีมันจะเปลี่ยนจากขาวๆเป็นเหลืองๆนวลๆ
อ๋อ
ตอนนี้มันยังขาวๆอยู่
ต้องให้มันเหลืองนวลนะฮะ กลับมาหั่นหมูต่อการทำอาหารโดยเฉพาะการทำอาหารเย็น ให้กับคนที่บ้านเนี่ยถ้าต้องมีหลายเมนูเนี่ยการวางแผนทำ ทำอาหารสำคัญมาก ครับ แล้วเหตุผลที่ทำสองแกงนะฮะเพราะอะไรก็เพราะว่านี่ฮะ เป็นการถนอมอาหารนะฮะอย่างพับ
วัสดุมันมีอยู่แล้วถ้าเราไม่รีบทำมันก็จะทิ้งทันทีถ้าจะถ้าเป็นกับข้าวทำปรุงสำเร็จแล้วใส่ตู้เย็นจะกินตอนไหนก็ได้มันไม่เสีย
อืม
ถ้าไว้ผักเปล่าๆมันสามารถที่จะทิ้งได้ทันทีในวันนี้เลย
อ่าเพราะฉะนั้น การที่เราจะเป็น คนที่ดูแลบ้านนะครับเป็นแม่บ้านหรือทำอาหารให้คนที่บ้านทานเนี่ย ต้องหมั่นไปเช็ควัตถุดิบในตู้เย็น
ในตู้เย็นไว้ว่าซื้อมากี่วันแล้วมีอะไรเสียหายมั่งมีอะไรที่จะต้องเอามาเลือกมาทำก่อนทำหลัง แต่เราจะได้ไม่ต้องไปตลาดทุกวัน
การไปตลาดทุกวันมันก็จะต้องเสีย
ทำให้สิ้นเปลืองมาก
อ่าเสียเวลาเสียค่ารถนะเพราะนั้นการวางแผนนะฮะตลาดใกล้บ้านไปซื้อมานะครับเพื่อ เอามาทำหลายๆหลายๆมื้อ
เพราะว่าเราไปเจอนู่นนู่นนี่ซื้อนู่นซื้อนี่เพิ่มนี่เราซื้อมาไว้เลยแล้วนี่เราก็มาคิดเมนูเอาอะไอ้นี่ที่เราซื้อมาแล้วคนจะเอานี่มาทำไอ้นั่นไอ้นั่นมาทำไอ้นี่ถ้ามันอยู่ได้สักอย่างน้อยๆสามสี่วัน การสามสี่วันที่เราอยู่บ้านเราเอาของเรามาทำกินเนี่ยมันประหยัดได้เยอะมาก ถ้าเราออกทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเจอหนูซื้อเจอนี่ก็ซื้อเอาแล้วของที่ซื้อไว้เดิมเอาเสียทิ้งไม่ใช่อะไม่ใช่อย่างนั้นละ ของมาใหม่ก็ต้องทำนะของเก่าล่ะ มันต้องเสียทิ้งมันไม่ใช่ ยิ่งทุกยุคนี้ด้วยต้องเป็นยุคที่ประหยัดมากๆ เราก็แบ่งเอาไว้โอเค
ร้อย
ตอนนี้เราก็จะมาเอาหน่อไม้ขึ้นจากน้ำ
อ่านี่เปลี่ยนสีเหลืองนวลนะฮะ ปิดไฟปึ๊บ เอา
มาสีมันก็จะนวลขึ้น แช่ไว้ในน้ำก่อน
เป็นน้ำเย็น
แม่จะเป็นชิ้นใหญ่ไว้เนี่ยเดี๋ยวแม่จะได้เอาออกไปทำ จิ้มน้ำพริกได้ด้วยต้มทีเดียวเลย
อ๋อ
เราสามารถที่ไม่ต้องแกงหมดอ่ะต้มแล้วเนี่ยมันไม่เสียแล้ว พอต้มเสร็จแล้วมันไม่เสียแล้วเก็บได้เพิ่มเก็บไว้ได้อีก สองสามวันได้เลย
อืม
ตู้เย็นไว้จิ้มน้ำพริก
มันก็ทำให้
โอเคนั่นแล้วเดี๋ยวแม่จะขอน้ำร้อนไปเทก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอากระทะนี้แหละแกง ต่อเนื่องเลย เดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องผักบุ้ง เริ่มแกงเลยหมูเสร็จแล้ว
จะเริ่มแกงแล้วนะฮะ
เราจะเริ่มแกง
เมนูของเราคือ
แกงคั่วแกงคั่วหรือแกงเผ็ดหน่อไม้สดกับหมู สันคอหมูผสมด้วย ขาหมู ที่ใครจะบอกว่าเอาขาหมูไปแกงมันเลี่ยนเดี๋ยวดูกันว่ามันจะออกมาสีมันเลี่ยนไหม
ครับ
เดี๋ยวก่อน มันอยู่ที่วิธีการแกง
อืม
และการวิธีการเลือก ว่าเราจะเลือกเอาส่วนไหนของขาหมูมาใช้
ก็ใช้กะทิอร่อยดีนะฮะกะทิ
ที่ใช้อร่อยดีของ ของยี่ห้ออร่อยดีนี่แหละชื่อเขาก็อร่อยดีอยู่แล้วชื่อเขาก็บอกแล้วว่าอร่อยดี
อันนี้อร่อยดียังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะฮะ จะมาเป็นสปอนเซอร์ก็ยินดีนะฮะต้อนรับ ใครต้องการอยากเอา ผลิตภัณฑ์อะไรมาให้คุณแม่จรรยา ทำอาหารนะก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ นี่เป็นชีวิตจริง
เครื่องแกงเครื่องแกงนี้เราก็ซื้อทั่วไป ในห้างนั่นแหละ ใส่ประมาณนี้ก็พอใส่เยอะแล้วลูกเขาบอกว่าเผ็ด
นะฮะ ใครอยากเอาอะไรมาให้คุณแม่ทำข้าวก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่เป็นทำเพื่อให้ลูกทานนะ
ใส่เครื่องแกงเยอะทีไรลูกบ่นเผ็ดทุกที โอเคเอาหมูมาลง ขยุ่มเลยนี่ง่ายๆสไตล์แม่จรรยา มือนี่แหละ
นี่คือที่เขาเรียกว่ารสมือแม่นั่นเอง
นี่แหละรสมือแม่ เดี๋ยวแม่จะเติมน้ำหน่อยเพราะว่ากะทิอย่างเดียวมันข้นแล้วก็มันก็ทำให้ เดี๋ยวมันกะทิมันจะแตกมัน เพราะเราจะไม่ให้มันแตกมัน
เหตุผลที่ไม่ให้มันแตกมัน
เราก็เติมน้ำลงไปให้หน่อยอย่าเคี่ยวนานถ้าเคี่ยวนานแตกมัน
ทำไมถึงไม่ให้มันแตกมันฮะ
แตกมันแล้วมันเลี่ยน
อ๋อ
อันนี้เคี่ยวไปก่อน ใกล้เสร็จแล้ว ต่อไปก็ เตรียมพริกแบบละพาแกงอันนี้ง่ายมาก แกงหน่อไม้นี่ง่ายมาก ไม่มีอะไรซับซ้อน
คืออยู่บ้านนะฮะดูนะฮะ ง่ายๆก็คือทวนนะฮะมีตัวผัก
เดี๋ยวแม่จะเลือกเอา
เราใช้หน่อไม้นะฮะ
ชิ้นโตหน่อยเอาไว้อย่างเงี้ยไว้จิ้มน้ำพริก
มีพริก นะฮะพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูสวนอะไรก็ตามแล้วแต่ได้หมดอ่ะง่ายๆใบ โหระพานะฮะ แล้วก็มีกะทิใช้ของอะไรก็แล้วแต่นี่เอาใช้อร่อยดีแล้วก็หมูเนี่ยก็เลือกเอานะชอบแบบเนื้อนุ่มๆก็เหมือนที่บ้านคุณแม่จรรยาก็ใช้หมูสันคอนะอยากได้กรึบๆแต่ไม่ไม่มีมันนะฮะไม่เลี่ยน
ก็ไปเลือก ขาหมูส่วนที่ ส่วนหลังอ่ะขาหลังจะไม่ค่อยมีมัน
ขาหมูส่วนหลัง
ส่วนขาหลังอ่ะที่เป็นขาหลังอ่ะ
อ๋อต้องเป็นขาหลังด้วยนะฮะ
ที่คนเราเอากระดูกออกแล้วอ่ะ
ถ้าขาหน้ามันจะมีมันนะ
ขาหน้ามันมันมันค่อนข้างจะเยอะกว่าขาหลัง
อ๋อต้องรู้ด้วยอ่า แค่นี้เองง่ายๆมากนะฮะก็ใส่กะทิลงไปก่อนนะฮะพอ
ใส่กะทิแล้วก็ผัดน้ำพริกพอหอมนิดหน่อย
กระทะมัน กะทิมันเริ่มร้อนก็ใส่
ปรุงรส
ใส่พริกแกงลงไปนะฮะแล้วแต่สูตรเลยพริกแกงอยากได้พริกแกง
ใส่น้ำปลานิดนึง
ร้านไหนก็ใส่ไปนะฮะแล้วก็ใส่ น้ำนะฮะเติมลงไป ปรุงรสนะฮะใส่ผงปรุงใส่น้ำ
เดี๋ยวเคี่ยวไปนิดนึงเพื่อให้ หมูที่มัน ติดหนังเมื่อกี้ให้มันสุกหน่อย
โอเคนะฮะ ง่ายมาก
แกงง่ายกว่าอย่างอื่นเยอะ
ง่ายมากนะครับกะทิ คลุกกับพริกแกง เอาหมูใส่นะฮะ แล้วก็มีผงปรุงลงไปมีน้ำปลาเหยาะลงไปหน่อยหนึ่งนะฮะแค่นี้เองนะฮะ ในนี้ไม่ต้องมีน้ำมันเลยฮะ
ไม่ต้องมีน้ำมันอะไรลงไปเลย แล้วส่วนมากแม่จะชอบใช้กระทะแกงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้แกงเยอะแกงผักถ้วยสองถ้วย
อืม อืม
ใช้กระทะแกงมันสะดวกกว่าใช้หม้อ
อืม
จะดูว่า เนี่ยขาหมู มันสุกเคี่ยวอยู่ ถ้าเคี่ยวแบบนี้มันจะไม่แตกมัน ถ้าเคี่ยวเฉพาะกะทิแล้วมันจะแตกมัน ลอยขึ้นมา
ใครยังไม่เคยทำแกงมาก่อนนะฮะลองทำดูนะฮะ ทำแกงให้คุณแม่ทาน เราจะบอกเอ๊ะ เคยได้ยินแต่ข้าวราดแกงนะฮะลองทำแกงดูนะฮะไม่ยากนะฮะ
อันนี้เราจะใส่หน่อไม้ลงไปเลย ให้มันเคี่ยวไปกับหมู
ดูจังหวะไหนฮะถึงจะใส่หน่อไม้แล้ว
ก็กะว่าหมูมันสุกไประดับหนึ่งแล้วเพราะว่าหน่อไม้ไอ้นี้ใส่พร้อมไปก็ได้เพราะว่ามันไม่มันไม่เละเหมือนใส่ผักอื่น
โอเค
ใส่พวกมะเขือพวกอะไรมันต้องใส่แล้วเอาสักแป๊บหนึ่งก็เอาขึ้นแต่หน่อไม้เนี่ยสามารถที่จะเดือดเคี่ยวไปกับหมูได้
อ๋อ
มันไม่เปื่อยมีมีมีแต่ทำทำให้อร่อยขึ้น
ใส่หน่อไม้ ให้ดูหมูนะฮะ ดูหมูว่าหมูเป็นไงฮะถึงใส่หน่อไม้
หมูมันเริ่มสุกแล้วเคี่ยวไปพร้อมๆกัน
หมูเริ่ม สุกเคี่ยวไป นี่คือเสร็จแล้วล่ะ ตอนนี้
ใกล้เสร็จแล้ว
เหลือสองขั้นตอนนะฮะ ก็คือการ
ปรุงรสชิมแล้วก็ใส่
อ่า
ใบโหระพากับพริกสดก็เสร็จแล้ว
ง่ายมาก ถ้าใช้เวลาจริงๆเนี่ยในหลังจากที่เตรียมอุปกรณ์เตรียมวัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็ไม่เกินห้านาทีเสร็จ นะครับ
มันน่ากินมาก
นี่
อันนี้มันเป็นหน่อไม้สดอันนี้ชิ้นนี้มันหลงมาตอนที่ต้มจิ้มน้ำพริกไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรฮะใส่ไปเลยฮะใส่ไปเลยอ่า
ทิ้งมาเถอะ
ออกทำไมฮะ
เอาล้างไว้จิ้มน้ำพริกไม่เป็นไรหรอก
อ่าโอเค
เนี่ย นี่หน่อไม้สดแต่ถ้าหน่อไม้ดองมันก็จะออกสีอย่างนี้แหละแต่ว่ามันรสมันก็คนละอย่างกัน
ถ้าแกงหน่อไม้ดองเนี่ยต้อง
แกงแบบนี้แหละแต่ว่ามันจะออกรสเปรี้ยวแต่นี่เราแกงหน่อไม้สดมันก็จะไม่เปรี้ยวหรอกแต่มันก็จะเป็นผักธรรมดา
ซึ่ง ก็จะมีขั้นตอนของการเตรียมหน่อไม้ดองไม่ให้มันเปรี้ยวเกินไป
ด้วยการล้างล้างน้ำเกลือ
อ๋อ
ล้างแล้วก็ลวกน้ำทีหนึ่งเหมือนกันหน่อไม้สดเหมือนกัน
วันหลังวันหลังเดี๋ยววันหลังแกงหน่อไม้ดองอ่ะโอเค นี่หน่อไม้สดไปก่อนนะฮะเนี่ยแค่นี้ นะครับเลี้ยงเพื่อนนะครับใครไป
เติมเติมกะทิสดไปนิดนึงก่อนกะทินี่ขอบอกว่าอย่าใส่ทีเดียวหมด
มาหาสู่ อืม
เพราะว่ามันจะพาให้แตกมัน
ใคร อ่า ใครไปมาหาสู่กันนะฮะก็มีงานมีอะไรนะฮะ นะอยากทำเลี้ยงพนักงานที่ออฟฟิศนะฮะแกงง่ายๆเลยฮะแป๊บเดียวฮะ ตักข้าวมาคนละจานอย่างนี้เนี่ยราดข้าวไปได้มัน น่าจะมีห้าหกจานได้นะ เนี่ย เป็นข้าวราดแกงง่ายๆนะฮะ
ได้ได้
สบายๆนะฮะ อ่า
ขอชิมน้ำก่อน
ข้าวราดแกงครับ
รสยังอ่อนอยู่นิดนึง
นี่คือ
เติมน้ำปลาหน่อยนึง
เอ่อ ข้าวราดแกงเป็นเมนูที่ราคาไม่แพงนะฮะ แล้วก็อิ่ม
แต่ปรุงรสหน่อย
เดี๋ยวนี้ข้าวราดแกงจานเท่าไหร่แม่ ยี่สิบบาทใช่ไหม
ไม่มีหรอกจ้ะลูกข้าวราดแกงจานละห้าสิบบาทถ้าถ้าในเมืองทองหกสิบบาท
ข้าวราดแกงเดี๋ยวนี้เหรอ
ใช่หกสิบบาท
เมื่อก่อนข้าวราดแกงจานละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ห้าจาน เนี่ยได้ห้าจานแค่นั้นน่ะ แต่ว่าถ้าเติมน้ำเติมอะไรลงไปก็อาจจะได้เป็นหกเจ็ดจาน
เออเมื่อเมื่อก่อนจำได้ว่าข้าวราดแกงจานละยี่สิบบาท
ประมาณนั้นนะ สมัยนี้ไม่มีแล้ว
นะฮะ อย่างนี้ได้ห้าคนเลยตักข้าวมาราดไปนะฮะถ้ามีเครื่องเคียงอะไรก็แล้วแต่ฮะตามชอบเลยฮะ
โอเคนะ
อยากดู
จะจะใส่
หมึกกระตอยก็ย้อนไปดูได้นะฮะอ่ะ
ใส่ ใบโหระพา
อันนี้ทานกับหมึกกระตอยทอด
อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับใครอยากดูก็ย้อนไปดูเทปหมึกกระตอยของคุณแม่จรรยานะฮะทอดยังไงให้กรอบและ มีความหนึบหนึบของตัวเนื้อปลาหมึกด้วยคือได้กรอบด้วยได้ได้หนึบอร่อยด้วยนะฮะของเนื้อปลาหมึกนะฮะ ก็ย้อนไปดูได้นะครับ นะครับกดไปดูใน playlist ของคุณแม่จรรยาจะมีหลายเทคนิคนะต้อง
ใส่พริก สดใบโหระพาแล้วเติมด้วยกะทิสดที่เหลือตอนท้าย
อ่าเพื่อ
เพื่อให้มันเข้มข้นอร่อยแล้วก็ไม่อีไม่ไม่เลี่ยน
คือเราไม่ใส่ทีเดียวหมดฮะดูนะฮะ
เราไม่ใส่ทีเดียวหมดเพราะว่ามันเคี่ยวไปแล้วมัน
เห็นไหม
มันจะนั่นเนี่ยดูแล้วมันจะสีเหมือน นมสดเห็นไหมแต่มันไม่ใช่
เวลาเราไปเวลาเราไปดูตามงานต่างๆเราจะเรามักจะเห็น
ล้างกล่องหน่อยไม่ได้ แกงมันลอยฟ่องสีใส
แกง อ่า แต่นี้จะแบบมีเขาเรียกเหมือนมีกะทิโรยด้านบนสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยก็จะน่ากินนะฮะ ไฟก็ประมาณนี้ไม่แรงมาก อันนี้ออกก็
เดี๋ยวขึ้นได้ละ
นี่ไฟระดับไหนฮะ
ระดับเต็มที่เลย
ฮะอ๋อแรง
แรงเลย
อ๋อไฟแรงขอโทษ อันนี้ไฟแรงเลยนะฮะ
เพื่อให้มันเดือดเยอะๆ
ตอนนี้เรารออะไรฮะ
เดือดให้เดือดแค่กะทิมันสุกอีกหน่อยที่เราเอาใส่เติมไป โอเคเลย จะเทแล้ว
เชื่อว่า ชามเดียวไม่พอนะนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่โอเคฮะ จัดงานลงงานเลี้ยงนะครับ งานวันกุ่งวันเกิดหรือว่าอยากทำให้พนักงานนะครับที่บริษัททานนะครับเป็นฝีมือของเจ้านาย นี่ก็ ทำได้นะครับง่ายมากนะครับ ตัวผักนี่ก็ใช้หน่อไม้ก็ได้ใช้
ใช้มะเขือยาวมะเขือเปราะ
มะเขือยาวมะเขือเปราะนะฮะแล้วแต่
อันนี้เป็นแกงเผ็ดนะคะ
โอเค เดี๋ยวถือชามเดียวก็พอนะฮะระวังร้อนมือ อ่าละโอเคพยายามเคลียร์ เอา
แต่งหน้าให้มันขึ้นมา
อ๋อ
เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วหน่อไม้สด ใส่ คอเอ่อสันคอหมู กับขาหมู กับส่วนหลังของขาหมูค่ะที่มันมีหนังติดนึบๆเดี๋ยวไม่รับรองว่าไม่มันไม่เลี่ยนค่ะจะอร่อย อร่อยง่ายๆสไตล์คุณแม่จรรยาค่ะ ลูกๆชอบมากค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์คุณแม่จรรยาค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะขอบคุณมากๆนะคะ